อ่าครับมาทดสอบ ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมได้ทดลองใช้มาสองหลอดนะครับ เนี่ยแล้วก็ไอ้อะไรซาบีหลอดนึงอันนี้เป็นแม็กของ เอ็กซ์ เอ อี นะครับมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมแก๊สกันดูนะครับว่ามันรั่วอย่างไรนะครับผมพยายามที่จะใช้ประแจนะครับขันวาล์วแล้วนะครับทั้งสองตัวนี้นะครับมันก็ยังรั่วอยู่แต่มันรั่วออกมาจากจุดตรงนี้นะครับ เรามาลองดูกันครับการทดสอบน้ำยาตัวนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาเรียกอะไร อะไรควอนตัม ควอนตัมสแกนเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษนะ นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ครับเรามาลองเติมแก๊สแล้วก็ใส่ลงในน้ำนะครับ มันมีรั่วไหมนะฮะ มีรั่วปุดปุดปุดนะครับเห็นไหมฮะ มันจะมีรั่วอยู่ประมาณนี้นะครับ มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ จะมองเห็นได้ชัดเจนนะฟองอากาศขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราถอดวาล์วเติมแล้วก็มาใส่น้ำยาตามในคลิปที่เขาแนะนำนะครับ อ่าครับตอนแรกผมก็ได้สั่งไอ้ตัวนี้มาสามตัวนะครับซึ่งเป็นวาล์วเติมของ ไอ ซี เอส นะครับ เอ ซี ศูนย์แปด นะครับสั่งมาสามตัวว่าจะกะเอาทำไว้เป็นอะไรนะครับว่าจะเปลี่ยนให้กับตัวนี้ แต่พอเห็นน้ำยาที่เขาทดสอบกันนะครับ ที่น้ำยาที่ทดสอบ นะครับผมก็เลยจะลองดูนะครับว่ามันได้ผลไหม เรามาลองดูกันนะครับ เอาละครับเรามาลองดูน้ำยาตัวนี้นะครับที่ว่า หยอดเข้าไปนะครับ เพื่อต้องการที่จะไม่ให้มันรั่วนะครับ น้ำยาเข้าไปลองดูนะครับ บริเวณส่วนที่วาล์วเติมนะครับที่เป็นโอลิงนะครับ ผมดูตามในคลิปนะครับ บริเวณนี้นะครับ น้ำยาก็ เต็มบริเวณวาล์วเติมแล้วนะครับ มาลองดูกันนะครับว่า มันจะได้ผลไหมนะครับ อย่าปิดขวาก่อน แล้วก็ ใส่เข้าไปที่แม็กนะครับ แม็กของ เอ็กซ์ เอ อี นะครับ ไม่อยากจะมือไปโดนน้ำยานะครับใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็คันวาล์วให้พอแน่นพอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองดูว่ามันจะรั่วอีกไหม ไม่ต้องเน้นมากนะครับพอพอพอประมาณนะครับ นะฮะ แล้วก็เช็ด ส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับ เช็ดไปแล้วก็มาเติมแก๊สนะครับ ดูว่ามันจะรั่วไหมนะครับ โอเคมันเต็มแล้วนะครับ คราวนี้ฟังเสียง นะครับไม่มี นะครับ ถ้าผมเห็นน้ำยาตัวนี้ก่อนนะมันดีอย่างนี้ผมไม่ต้องซื้อวาล์วเติมมานะครับเพิ่งเห็นตอนนี้สั่งซื้อวาล์วแล้วนะครับ นะครับ ยังมีนิดหน่อยนะครับปุดๆนิดหน่อย นะครับยังปุดๆนิดหน่อย อาจจะต้องขันเพิ่มอีกนิดไหม นะครับเพราะผมขันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับให้พออยู่มือนะครับ อืม อ่าละครับ พออยู่พอสมควรนะครับ ยังรั่วอีกไหม ก็ยังมีปุดๆอยู่นะครับ อ่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้ผลนะครับมันยังรั่วอยู่นะครับ งั้นคงจะต้องเปลี่ยนวาล์วแล้วล่ะนะฮะ หรือว่าใส่น้ำยาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ลองดู ครับอ่าลองมาเติมน้ำยาอีกสักอีกสักทีหนึ่งนะครับ ใส่เยอะเลยคราวนี้นะครับ มานี้นะครับเหมือนในคลิป นี่นะครับ รอบๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เยอะมาก เรามาลองดูอีกทีนะครับว่ามันจะได้ผลไหม นะครับ หมดไปแล้วครึ่งหลอด ปิดขวาก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปในที่แม็กนะครับ ไม่ใช่ในแม็ก ผมไม่อยากไปสัมผัสมันนะครับ แล้วก็ ใช้กระจายขันวาล์วเข้าไปนะครับ แน่นพอสมควรนะครับ น้ำยาก็เล็ดออกมาข้างนอก เสียดายมากเลย อืม น่าจะต้องเก็บเอาไว้หน่อยนึง เผื่อไว้ใช้ ครับแล้วก็ขันวาล์วให้พอประมาณนะครับไม่ไม่ตึงมากเกินไปนะครับ พอประมาณคิดว่าแน่นแล้วนะครับพอประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาลองดูอีกทีหนึ่งเราเติมแก๊สเข้าไปนะครับ เติมแก๊สเข้าไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามาแช่น้ำยาแช่ในน้ำดูนะครับว่ามันยังปุดๆอีกไหม ยังมีนะครับยังมีปุดๆแสดงว่าต้องเปลี่ยนวาล์วแล้วล่ะนะครับ มันคงไม่ได้ออกทางด้านข้างนะครับแต่มันออกที่ตัวเติมวาล์วโดยเฉพาะ นะครับถ้าอย่างนี้อาการคงหนักนะครับ เปลี่ยนวาล์วตัวใหม่น่าจะหายนะครับวาล์วเติมนะครับ คงจะไม่ได้ผลเพราะว่าวาล์วมันเสียแล้วนะครับ ครับคราวนี้เราก็มาลองดูวาล์วตัวใหม่นะครับ เอ ซี ศูนย์แปด นะครับไอตัวนี้ที่ว่าใส่น้ำยาแล้วนะครับก็ยังรั่วอยู่นะครับแสดงว่าอาการมันก็คงจะหนักกว่าการแต่ถ้าเราดูอย่างนี้แล้วโอลิงมันก็ไม่น่าจะชำรุดอะไรมากมายนะครับ มันน่าจะรั่วจากภายในมากกว่านะครับโอลิงตัวข้างในนะครับเป็นไปได้แต่ผมก็ไม่ไม่ได้ถอดไม่รู้ถอดยังไงถอดไม่เป็น นะครับเปลี่ยนวาล์วเติมตัวใหม่ดีกว่านะครับ ครับเป็น เอ ซี ศูนย์แปด นะครับ ผมคงไม่ต้องใส่น้ำยานะครับวาล์วตัวใหม่นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป พอประมาณนะครับอย่าตึงมากนะครับพอพอรู้สึกว่าหนักมือ โอเคนะครับ เราก็มาเติมแก๊สนะครับทดสอบดูนะครับ แก๊สจะหมดแล้วยัง ยังมีอีก อืมนะครับ เติมแก๊สแล้วนะครับ มาลองดูกันครับยังรั่วอีกไหม ยังมีอีกนิดหน่อยนะครับปุดปุดนิดหน่อยนี่วาล์วตัวใหม่นะครับ อืม มันจะรั่วจากตรงไหนเอ่ยนะครับ ยังรั่วอยู่นะครับ ที่ตัววาล์วเติมจะไม่ได้ออกด้านข้างนะครับด้านข้างไม่ได้ออกนะครับ น่าจะรั่วอยู่ตรงไหน ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ เอาละครับคราวนี้ผมเปลี่ยนมาที่รองน้ำทรงสูงจะได้รู้ว่ามันรั่วอยู่บริเวณไหนนะครับ ฮะอ๋อพอจะมองออกนะครับ ไม่ได้รั่วที่วาล์วนะครับผมว่า มันรั่วอ่าบริเวณ ขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้นะครับขอบข้างๆซึ่งมันเป็นลักษณะทรงกลมนะครับ ผมก็ จะลองแกะมาดูนะครับ ว่าไอ้ส่วนตรงข้างบริเวณแถวเนี้ย โอลิงมันอยู่รอบๆนี้น่าจะเป็นไปได้ไหม นะครับจะต้องแกะตัวนี้ออกมาทีหนึ่งนะครับ มามาทดสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าครับตอนนี้ผมได้ถอด ไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ มันจะลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ลองใส่ น้ำยาบริเวณโอลิงตรงนี้ดูนะครับตามในคลิปที่แนะนำเอาไว้นะครับ ก็มาลองดูกันนะครับว่ามันจะรั่วอีกไหม แล้วก็วาล์วตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะลองใช้วาล์วเดิมว่า มันยังรั่วที่วาล์วหรือว่ารั่วที่ขอบนี้กันแน่นะครับมาลองดูกันครับ ครับตอนนี้ผมจะลองใส่น้ำยาที่โอลิงตัวนี้นะครับ มาลองดูนะครับ เยอะๆเลยครับ ตามในคลิปที่โฆษณาไว้ เยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ ลองดูว่า มันจะรั่วอีกไหม ก็หมดหลอดแล้ว อย่างนี้ เยอะเลยนะครับ เยอะมากๆเลย นะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าน้ำยาไอ้ตัวนี้มันจะได้ผลไหมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากจะสัมผัสน้ำยามันเลย อ่ะแล้วครับแล้วเดี๋ยวมาขันน็อตกันนะครับ ครับ หลังจากเราใส่น้ำยาเรียบร้อยแล้วก็เราก็ขันให้แน่น แล้วก็ลองมาเติมแก๊สกันดูอีกทีหนึ่งนะครับลองกับน้ำมันจะรั่วอีกไหม อันนี้วาล์วตัวใหม่วาล์วเติมตัวใหม่เดี๋ยวผมจะกลับไปใช้วาล์วเติมตัวเก่านะครับ โอเคนะครับ เติมแก๊สลงไปแล้วจุ่มลงไปดูในน้ำนะครับ ครับ ไม่รั่วแล้วนะครับไม่รั่วแล้ว นะครับอืม อันนี้วาล์ววาล์วเติมตัวใหม่นะครับแล้วผมเติมน้ำยาเมื่อสักครู่นะครับ คงคงไม่มีปัญหาเรื่องรั่วแล้วนะครับ อ่าไม่มีมีฟองอากาศอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ของอากาศ น้ำ ในน้ำนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วลองเปลี่ยนเป็นวาล์วตัวเก่าดูนะครับว่ามันรั่วที่วาล์วหรือรั่วถึงตรงขอบยางนั้น ครับอันนี้วาล์วตัวเก่านะครับที่เราสงสัยว่ารั่วและเติมน้ำยาตอนแรกนะครับอันนี้วาล์วตัวใหม่ผมถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาใส่วาล์วตัวเก่าดูว่าวาล์วตัวเก่ายังใช้ได้อยู่ไหมนะครับอันนี้วาล์วตัวใหม่เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองใส่วาล์วตัวเก่านะครับซึ่งไม่ได้ใส่น้ำยาว่ามันจะรั่วไหม เพราะผมสงสัยว่าตอนที่เราตั้งตะแคงเนี่ยมันไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ที่วาล์วเติมหรือว่าไอ้ที่ลูกยางข้างในเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ปกติไม่ค่อยได้ใช้ยิงมากเพราะว่าเก็บมากกว่า นะครับยิงไปประมาณตรงสามเมตรแล้วเก็บตั้งเอาไว้แล้วก็คือพอเติมเติมแก๊สมันจะรั่วก็เลยสั่งวาล์วมาเปลี่ยน แต่พอเห็นน้ำยาตัวนี้พอดีแหละครับก็เลย ลองดูนะครับ พอประมาณนะครับ ไม่ต้องให้เน้นมากนะครับ พอประมาณนะครับแล้วก็เติมแก๊ส ฟังเสียงดู ก็มีรั่วนะครับฟังเสียงดูก็ยังมีรั่วนะครับ นะครับ เนี่ยใส่น้ำเข้าไปก็ปุดๆนะครับมีรั่ว น่าจะเป็นที่วาล์วตัวนี้แล้วล่ะนะครับ ทั้งสองที่เลยนะครับแล้วก็ปล่อยแก๊สทิ้งก่อน เอาละครับผมเปลี่ยนวาล์วตัวใหม่เรียบร้อยนะครับวาล์วตัวเก่าคงจะเสียแล้วแหละครับ น้ำยาก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็เติมแก๊สทดลองกันใหม่นะครับ อืม เงียบสนิทดีนะครับใส่ในน้ำครับ โอเคนะครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วนะ เออ นะครับ ไม่รั่วแล้วนะ โอเคไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ ก็แสดงว่าวาล์วนะครับมีปัญหาแล้วก็ครั้งแรกก็อูลิงรอบๆนะครับใส่เข้าไปก็หายนะครับ ไอ้วาล์วตัวเก่ามีปัญหานะครับเปลี่ยนวาล์วตัวใหม่เข้าไปนะครับไม่รั่วแล้วนะครับโอเค คราวนี้ เอ เอ ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เปลี่ยนวาล์วตัวใหม่นะครับพร้อมน้ำยาที่ระบบหยดนะครับ กดคันค้างเอาไว้ พร้อมใช้งานนะครับ โอเคเรียบร้อย